วันนี้พามาดูรถเก๋งราคาถูก 500,000 กว่าบาท Motor Show ปี 2025 ซื้อรุ่นไหนได้บ้างไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูรถเก๋งในงาน Motor Show ปี 2025 นะครับ วันนี้จะพามาดูเป็นรถประมาณ 500,000 กว่าบาท ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณ 500,000 บาทนะครับสามารถจะซื้อรถเก๋งรุ่นอะไรได้บ้างนะครับ แต่เบื้องต้นขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะว่า Motor Show ปีนี้ 2025 เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษนะครับ เพราะว่ารถแต่ละรุ่นนะฮะโอ้โหปรับราคากันต้องบอกว่าปรับสนั่นเลยนะครับ ถ้าใครงบประมาณ 500,000 บาทเนี่ยมีตัวเลือกเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็มีแต่รถดีๆทั้งนั้นเลย มีรุ่นไหนบ้างไปดูกันนะครับ มาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะฮะรุ่นแรกก็คือ MG4 MG4 เนี่ยปรับราคามาใหม่นะฮะต้องบอกโอ้โหราคาเร้าใจขั้นสุดเลย ส่วนลด 150,000 บาทนะครับตอนนี้ MG4 ตัว D ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาเดิมทีนะครับ 79,900 บาท ตอนนี้ปรับลงมาเหลือเพียงแค่ 559,900 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สเปคเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะ แต่ว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยปรับลงมา 550,000 เท่านั้นนะครับ อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะของ MG4 ตัว D นะครับ และส่วนตัวที่เป็นตัว Long Range นะฮะ อันนี้เป็น D+ นะครับ ตัว Long Range นะฮะ ปรับราคาลงมาเหมือนกันนะฮะ เดิมที 769,900 บาทนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 664,900 บาทเท่านั้นนะครับ นี่คือ MG4 นะฮะ โอ้โห ถ้าเปรียบเทียบกันตามสเปคนะเพื่อนสมาชิก ขนาดเนี่ยถือว่าใหญ่มากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบตามขนาดนะ ถ้าเปรียบเทียบตามสเปคเนี่ย ถ้าราคาเดียวกันนะครับ ทางด้านของ MG เนี่ยในวันที่เปิดราคานี้ออกมานะ เขาบอกว่าราคานี้เขาดีที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครมา Motor Show ปีนี้นะครับ MG4 เนี่ย แล้วราคาประมาณ 500,000 เนี่ย นี่ถือว่าเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลยนะครับ ไปดูที่ด้านของบูธ MG ได้เลยนะครับ อย่างทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะ รุ่นถัดมาก็ไม่แพ้กันนะฮะ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าประชันกันเลยก็คือ BYD Dolphin นะครับ BYD Dolphin เนี่ยปรับราคาลงมาเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นตัวเริ่มต้นเดิมทีจริงๆเขาก็ 500,000 นี่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับปรับลงไปเหลือ 400,000 กว่าบาท ราคาเริ่มต้น 499,900 บาทนะครับ ตีซะว่า 500,000 มีทอน100เนี่ย แต่ว่านะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะมีทอน100ก็ตีซะว่า 500,000 แล้วกันนะครับ ส่วนตัวท็อปสูงสุดเนี่ยเป็นตัว Extended นะครับ ตัวนี้เนี่ยโอ้โห เดิมที 700,000 กว่านู่นเลยนะครับ 79,900 บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 599,900 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้คือ Extended นะฮะเพื่อนสมาชิกครับประกอบไทยเลยนะฮะรุ่นนี้นะครับเหลือ 509,000โอ้โห ต้องขออนุญาตใช้คำว่าแบบนี้แล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกนะมีเงินประมาณสัก 500,000 บาทเนี่ยโอ้ได้ไปซื้อได้ทุกรุ่นเลยนะฮะสำหรับรถเก๋งดีๆตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ MG4 นะฮะก็ถือว่าได้ราคาดีนะครับทางด้านของ BYD Dolphin เนี่ยก็ถือว่าได้ราคาดีขั้นสุดเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมายังคงเป็นไฟฟ้าอยู่นะฮะก็คือ Great Wall Motor Ora Good Cat Great Wall Motor Ora Good Cat นะฮะส่วนลด 270,000 เลยโอ้โหลดเยอะจริงๆนะฮะ Ora Good Cat เนี่ยตัวเริ่มต้นนะฮะราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะเดิมที 700,000 กว่านู่นเลยนะครับตอนนี้ปรับราคาลง 599,000 บาทนะฮะแล้วก็พิเศษด้วยนะครับตัวนี้นะฮะมีสีใหม่มาด้วยนะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะสนใจนะครับรถ Ora Good Cat เนี่ยมาดูในงาน Motor Show ปีนี้นะครับมีสีใหม่มาโชว์ด้วย แล้วก็ตัวอื่นนะฮะของ Ora Good Cat ตัวรองท็อปนะฮะ 699,000 บาท ส่วนตัว GT เนี่ยปรับลงมาเหลือเพียงแค่ 829,000 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้คือ Ora Good Cat นะฮะทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมานี้ต้องบอกว่าโอ้โหสะเทือน Motor Show ปี 2025 นี้เลยนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้ยังไม่ได้ปรับราคาลงนะแต่เป็นราคาเปิดตัวของเขานะครับก็คือ Aion UT Aion UT นะฮะเป็นรถไฟฟ้า 100% นะฮะเพื่อนสมาชิกครับแบบโหดเลยนะฮะเปิดราคามานี่คือ 490,000 นะฮะแต่ว่าราคายังเขียนเอาไว้ว่า 490,000 X 000 อยู่นะครับก็คือว่าราคาเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ 490,000 แน่นอนนะฮะไม่ถึง 500,000 แน่นอนสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับและส่วนตัวที่เป็นตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับราคาเขียนเอาไว้ว่า 500,000 นะฮะ 5XXX นะครับคือน่าสนใจตรงไหนนะครับ Aion UT ตัวนี้นะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยมีระยะการวิ่งเพื่อนสมาชิกครับระยะการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 400 ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งสำหรับตัว 490,000 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปของเขานะครับตัว 500,000 เนี่ยราคา 500,000 นี้ได้ระยะแบตอยู่ที่ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะฮะเพื่อนสมาชิกครับอันนี้คือรถเก๋งเล็กนะรถเก๋งเล็กที่วิ่งได้ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จไม่ธรรมดานะครับถ้าใครหารถที่แบบสภาพดีๆนะฮะพร้อมๆและระยะแบตไกลๆเยอะๆเนี่ย Aion UT นี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือทางด้านของ MG3 นะครับ MG3 Hybrid Plus นะฮะราคานี้ต้องบอกโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะครับถ้าเป็นราคาเนี่ยทั่วไปนะครับราคาปกติของเขาอยู่ที่ 579,900 บาทนะครับอันนี้คือราคาปกติของเขานะครับแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกมาดูที่งาน Motor Show นะฮะลองสอบถาม ทางด้านของหน้าบูธได้เลยนะ อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษของแจกของแถมอะไรหรือเปล่าลองมาดูนะครับ เพราะทางด้านของ MG3 Hybrid Plus ตอนนี้นะครับที่งาน Motor Show เนี่ยโอ้โหมีแต่ตัวเท่ๆคันเท่ๆนะครับไม่แน่นะฮะภายในงานอาจจะมีโปรลับอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกชอบนะครับMG3 Hybrid Plus นะฮะจริงๆแล้วทางด้านของตัวนะฮะถือว่าขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับและเป็นรถไฮบริดเลยนะฮะรถไฮบริดที่ราคาเพียงแค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้น อันนี้ถือว่าในแง่ของความคุ้มค่านะครับก็ถือว่าคุ้มค่าแบบมากๆเลยนะครับสำหรับ MG3 Hybrid Plus ตัวนี้นะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาขออนุญาตพามาดูทางด้านของ Toyota บ้างนะครับก็เป็น Toyota Yaris นะฮะ Toyota Yaris Ativ Toyota Yaris Ativ นะครับถ้าตามในแง่ของตัวราคาเนี่ยอยู่ที่ตัวเริ่มต้น 549,000 บาทครับส่วนตัวท็อปสูงสุดก็อยู่ที่ 600,000 ปลายๆนะฮะแต่ว่านะฮะเพื่อนสมาชิกครับถ้าดูทางด้านของรถ Toyota เนี่ยอย่าดูแค่ราคาอย่างเดียวนะครับเพราะณปัจจุบันนี้นะทางด้านของ Toyota เนี่ยของแจกของแถมก็เพียบเลยนะครับโปรโมชั่นเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของวิธีการซื้อเนี่ยนี่คือรถนะฮะที่ได้เปรียบเรื่องของเงื่อนไขการซื้อนะฮะเพราะทางด้านของ Toyota Yaris Ativ เนี่ยซื้อได้แทบจะทุกเงื่อนไขเลยนะปัจจุบันนะฮะดาวน์0 บาทก็ได้ดอกเบี้ยแบบถูกๆเลยก็ได้นะฮะอยากจะยืดอยากจะหดอยากจะอะไรได้หมดนะฮะทางด้านของ Toyota Yaris Ativ ถือว่าเป็นรถที่เด่นที่สุดในงานรุ่นหนึ่งเลยนะครับทางด้านของ Toyota Yaris Ativ นะครับถือว่าเป็นรถเก๋งนะแต่ว่านะฮะปกติแล้วถ้าเป็นรถเก๋งไซส์ขนาดนี้ของ Toyota เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับไซส์ก่อนถือว่าเนี่ยคือรถที่ขนาดใหญ่พอใช้ได้เลยนะครับถ้ายิ่งเปรียบเทียบกับราคาด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหผมมองว่าคุ้มค่าแบบสุดๆเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นพระเอกในงานเลยนะถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะฮะอยากได้รถที่ราคาประมาณสัก 500,000 กลางๆเนี่ยยังไงก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ต้องไปดูให้ได้นะครับ Toyota Yaris Ativ แล้วก็ทางด้านของ Toyota Yaris ที่เป็นแฮชแบ็กด้วยนะราคาใกล้เคียงกันนะครับแล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับว่าชอบรุ่นไหนและนี่มาดูรุ่นถัดมานะฮะก็คือ Honda City Honda City นะครับราคาเริ่มต้นณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ โอ้โหทางด้านของ Honda City นะฮะต้องบอกว่าตัวราคาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันนะถ้าเปรียบเทียบกันกับรุ่นอื่นๆนะครับอาจจะมองว่าราคาสูงกว่าคนอื่นเขานะครับแต่ทางด้านของ Honda เนี่ยเป็นคล้ายๆกับ Toyota เลยนะฮะเขาจะมีเงื่อนไขพิเศษมีโปรลับมีอะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกนะฮะอยากได้รถเก๋งดีๆเนี่ย Honda City เนี่ยโอ้โหคือได้สัมผัสได้นั่งเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะซื้อจริงๆนะฮะลองสอบถามทางด้านของเซลล์เขาดีๆเขาอาจจะมีโปรลับก็ได้นะครับเขาอาจจะไม่ได้ประกาศตรงนี้นะแต่ถ้าถามดีๆอาจจะได้ก็ได้แต่ถ้าเปรียบเทียบกันเรื่องของสเปคต่อสเปควัสดุต่างๆนะครับ Honda City แน่นอนนะฮะว่าคือรถที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นซีดานหรือว่าตัวที่เป็นแฮชแบ็กนะครับเครื่องนี้โอ้โหใส่เทอร์โบมาให้นะฮะแรงม้านี่ก็โฉดน่าดูนะครับและเป็นรถที่ซื้อง่ายแล้วก็ทนด้วยศูนย์บริการก็เยอะนะครับจุดเด่นเยอะน่าดูสำหรับ Honda City นะครับยังถือว่าเป็นรถที่เป็นพระเอกในงานอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันครับนี่มาดูรุ่นถัดมาก็คือ Nissan Almera Nissan Almera นะครับโอ้โหตัวนี้ต้องบอกว่าโหดขั้นสุดเหมือนกันนะครับณปัจจุบันนะถ้าราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 549,000 บาทสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ 540,000นะครับแต่ว่าอันนี้ก็มีอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะที่ทางด้านเพื่อนๆสมาชิกจะต้องมาดูในงาน Motor Show เนี่ยจะต้องถามเซลล์เขาว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับทางด้านของโปรโมชั่นเนี่ยปกติถ้าเป็นของนิสสันนะฮะโปรเนี่ยในช่วงของงาน Motor Show เนี่ยโอ้โหโปรเขาดุสุดๆอยู่แล้วนะครับได้ทุกเงื่อนไขนะครับดาวน์0 บาทอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะดอกเบี้ย 0% อะไรพวกนี้ลองถามไว้ดีนะฮะบางรุ่นเนี่ยอาจจะมีของแจกของแถมเยอะก็เป็นไปได้นะครับทางด้านของนิสสันอเมร่านะฮะถือว่าเป็นรถที่ซื้อมาแล้วคุ้มค่าแน่นอนนะครับรถขนาดเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเครื่องเป็น 1,000 ซีซีใส่เทอร์โบมาให้เหมือนกันนะครับขับดีสบายๆสำหรับทางด้านของนิสสันอเมร่านะครับ สำหรับนี้ก็เป็นรถนะฮะที่ราคาที่ประมาณ 500,000 บาทในช่วงของงาน Motor Show ปี 2025 นะฮะเพื่อนสมาชิกยังสามารถจะมาเดินดูได้นะครับว่ารถรุ่นไหนนะที่เราชอบเนี่ยตอนนี้โอ้โหของแจกของแถมเพียบเลยนะครับราคาก็ถือว่าถูกแบบขั้นสุดเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ